มีงานนะ
ครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอาวันนี้เราเดินทางมาตามแนวทางเนาะขอโชคปีละครั้งพี่น้องเนาะปีละครั้งเนาะสำหรับปู่
ผู้อิหยังนี่ขึ้นมาเมื่อวานที่เพิ่นออกโซเชียลนะครับ
บุญค้ำ เหรอ
ธุดงค์ย่างนะครับ
ก็มาเลยเหรอ
ขี่รถ ครับมื้อนี้ไปบ้าน
เหรอ
ครับมื้อนี้มื้อแรกเนี่ยครับเพิ่นสิมา
โอ้โอ้อาพี่น้อง
เพิ่นมาฮอดมื้อแรกนี่แหละ
โอ้
ที่เฒ่าๆไหมครับ
ครับผมครับผมอ
พักไม้เฒ่าที่มาแตาทางเขืมรไหมครับ
ม ที่
ผู้หยังก่อผมว่าลืมชื่อเลย
นั่นแหละล่ะปูเอ่อยังก็ผมจำไว้
เริ่มกับบ่มีแบออก
อืมพี่น้อง
ยายอ่อน
เอามาติดตามรับชมรับฟังนำกันวันนี้ เราเดินทางมาขอโชคด้วยกันพี่น้องเนาะสำหรับปู่
ที่เห็น ผู้ใดนั่งทางเพิ่นเอาไม้กระเท่าเคาะหัวป๊อกๆนะ
บุญค้ำ หรือว่า ปู่ บุญค้ำครับผมเนาะเราติดตามไปพร้อมกันครับ หืมโอ้เป็นอย่างเนาะปูพ่นนะปูเด้อ
อืมสาธุ
อืมโอ้ยอืมโอ้ลูกหลานมาขอโชคเด้อปู่เด้อ
สอง
นานๆจะมาอืมบ่เข้าใจแล้วปู่
อืมอืม
อืมอืมพี่น้องเอ้ย
อืม หกสอง
หืม
หกสองบ่
อ่าบ่ได้ฮู้จักดอกปู่เอ้ยเขียนให้รถไปยังปู่
โอ้จากได้ว่าบ่
อ่าพี่น้องเนาะหนึ่งปีจังนั้นมายามปู่เนาะหนึ่งปีมาครั้งเดียวเนาะพี่น้องเนาะปู่ก็ให้ทุกปีเอามื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมยามปู่ขอโชคฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เนาะ
มาเขียนให้เบิ่งนี่ล่ะ
อืม
มาเขียนให้เบิ่ง
อืม
เขียนเลขไทยเลขภาษาอังกฤษ
เลขไทย
เลขไทยสิ
อืม อืม
โอ้ยปู่ลูกหลาน
อืม
ปึกที่นี่กันเฮ็ดแบบนี้
อืมเบิ่งเบิ่งนำบ่ทันแล้ว
อืม
เขียนใส่กระดาษให้ลูกหลานได้ไหมอ้างขน่อย
อืม อืม
ลูกหลานแห่งมีแต่ซุ่มปึก
เอากระดาษ
อืม
ๆอยู่นี่ก็ได้
ให้ปูแน่
กระดาษมา
กระดาษกระดาษมา
กระดาษครับ
กระดาษให้ปูอืมมุ่นปูรดมุ่นปูเด้อปู
กระดาษกับปากกา นิมนต์นิมนต์เจ้าค่
อืม มุ่นปู
ครับครับครับเพิ่นนะ
ะ
เด้อปู่นิมนต์น่ะขน่อย
ให้เพิ่นเขียนแล้วเอาให้เพิ่นมา
อ่าครับผม
มันออกแล้วปู่มันเป็นท่านของท่านสมัยเออมันออกอยู่ปู่
เขียนได้เขียนเขียน
อืม
หนึ่ง
หืม วันที่อืม
แม่นล่ะล่ะบ่ปู่นี่
หืม
อืม
สาธุ
สาธุสาธุโอ้ปูให้สามตัวเลย
สามตัวเลยบัดนี้
สามตัวเลย
ให้สามตัวเลย
อืม
ปาดตัว
สาธุ
เนี่ย เต็งไว้แล้ว
อืมบานโอ้ย
ปาดตัวหัวนี่ปูให้สามตัวขอให้แตกสามตัวเด้อปูเด้อ
อืม อืม
อืมพี่น้องเอ้ย อ่ามาทุกทีปูจะให้แค่สองตัวเนาะ
อืม
บัดนี้ให้สามเลย
ให้สามเลย
อ่ามามาปีนี้
ผู้ดีใจลูกหลานมาก
ปูให้สามตัวโอ้
อืมบนว่าท่านเพิ่นว่า
บนอย่างเดียว
อืมบน
ปูว่าบน
บน
ครับครับปู
กระบนละสามตัว
โอ้ ข้างบนข้างล่าง
ล่าง
อืมทั้งบน
ทั้งบนทั้งล่างหมด
โอ
ทั้งล่าง
ปู่สาธุปู่
้ สาธุสาธุ
ตบมือเอา
เอาพี่น้องเอ้ยทั้งบนทั้งล่างเลขตัวเดียว
ทั้งบนทั้งล่างท่านปูว่า
ให้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
โอ้แตกตึบมานี่นะปู
อืมอ๋อ
โอ้
มีโศกด้วยบันลูกหลาน
หึ ไม่ยังล่ะปู
น้ำมา
อยากกินน้ำสิ
น้ำน้ำ
โอ
น้ำน้ำมาแม่แม่
้
ถุงยาง
โทษปะโทษ
ทุกอย่าง
นี่เอา
เอาออกแล้วพุ่นเลย
บ่ใช่เธอเอาขึ้นเทิงพุ่นบัดนี้
ไปเทิงเบิดอ่ะเออนี่เด็ด
โอ้
ไปเอาอยู่ตู้เย็นมาให้เพิ่น
อื
บอกให้ประธาน
เร็ว
ม
เอาอยู่นี่แล้ว
เล่น เด้อ
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ตู้เย็นเฮา
เลขสามตัวให้
เลี้ยนหัน
แล่นอาหารไปเอาตู้เย็น
ให้ทั้งบนทั้งล่าง
ปาก
อืม อืม
ส
เอามา
บน
าธุ
จักสองขวดนี่นะ
ล่าง
ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
เธอ ในตู้เย็นเด้อแล่นหัน
อืม
ว่าพอใจใส่เดี๋ยวว่า
ตรงๆเลยเนาะปูเนาะ
อืมอื
อืมโอ
มเยี่ยม้
เดินทางไกลเลยหิวน้ำเนาะปูก้น
ตัวมือสวดๆเนี่ย
อืม
ก้น เดี๋ยวลูกหลานไปเอาอยู่ปู
อืม
แล้วเดี๋ยวอยู่น้ำ
อ่าพี่น้องปูเขียนให้สามตัวเนาะแต่ว่าจะเป็นตัวไหน
ลืมผมก็คือเรื่อง
พี่น้องอ่า พิจารณาเบิ้ง
ทางสายไฟผม
อ่า พี่น้องพิจารณาเบิ้งเนี่ยปูเขียนให้จังสี่แหละ เนาะ อ่า ว่า
หนึ่งศูนย์สอง
หืม
แม่นบ่
โอ้ยสั่นแล้ว
หนึ่งเราออกก่อน
เออ โอ้เป็นภาษาอัน
ศูนย์ อืม
เป็นตัว
เฮ็ดตัวอันนั้นนะมันยังปูเฮ็ดตัวธรรมดานะมันยัง
ศูนย์สอง
ไม่ได้ดอก
เฮ็ดได้บ่ปู
บ่ได้ปู่เขียนให้ตะกี้
บ่ภาษาไทยดิ
เมื่อก็ถือว่าคักแล้วซ้ำ
เพิ่น
อืม
นี่
คนโบราณเพิ่นภาษาไทยเนาะ
เนาะ
ก็ถือว่าคักแล้วซ้ำนี่เดียว
อืมถือว่าชัดแล้วดิ
อืม
ชัดแล้ว
โอ้ย
คืองวดเก่าหนึ่งเนาะปู
แลน ผู้เรียนนี่เรียนเปล่านะ
หือ
คืองวดเก่าหนึ่งเนี่ยปูก็เขียนให้หนึ่ง
ให้ตรงๆ
มีเอานั่นมันบ่น่ะ
เก้ามันก็ออกเก้าหนึ่งเนาะปูเนาะโอ
โอ
อืม้
ย
เออ
้
เอาให้เพิ่นให้รถบ่
โอ้ยใจสั่นเหรอ
เกี่ยวบ่ออกมา
อืมโอ้
เอาเลยนิมนต์นิมนต์
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์นะปูเด้อ
เอาปีมาปีที่ผ่านมา
คนไทยเก่าเนาะ
ปูให้หนึ่งเก้าออกหนึ่งเก้าพี่น้องเนาะ
คนโบราณเนาะ
อืม
อืม
เอา
หวยเราเนี่ย
ให้เพิ่นลั่น เดใส่มือเด้อ
นิมนต์นิมนต์สันเลย
นิมนต์
เออเอา
เขียนแล้วเขียนให้มือ
จับน้ำเพิ่นได้ไหมล่ะ
เอาออกแล้ว
อืมอืม
เอากระดาษออกไหมพอ กระดาษสมุด
อืมอืม
จับจับจับพ่อใหญ่บ่
เออ
อืมเพิ่นบ่ได้อันนั้นยากดอกเพิ่น
จับพ่อใหญ่
เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังเพิ่นออกง่าย
อืมอืม
เพิ่นบ่ได้ตึงไป
อ่าจุดกินน้ำสิหมด้ขวด
อืม โอ
มาแตะไก่
แน่
เมื่อย
เนาะ
โอ้
เพิ่นมาเมื่อยเนาะเมื่อยคัก
อืมอืม
มาเมื่อยมันมาเมื่อย
เมื่อยนะ
โอ
เอาสองข้วดบ่
เอา
สองขวดได้ติปู
โอ
อ่าพี่น้อง
อ่า
้ย
เห็นเป็นตัวใดครับผมเนาะ
มันอากาศร้อน
แคปหน้าจอไว้เลย
อืมมันฮ้อนบ่ปู
เออ
โอ
ร้อน
เอาอีกว่าปูนี่
้
เย็นแล้วปู
อีอีกแก้วหนึง
อันอีกว่าปูโอ้ออกแล้วออกแล้วปูไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง
โอ้
โอ้ไปแล้วพี่น้องบัด
ไปแล้ววัน
ไหนล่ะ
อืมบาดนี้พี่น้องอ่ะมาวิเคราะห์เบิ่งบาดนี้
ไหนละว่าซั่น
เห็นคือกันบ่บาดนี้
อ่า
เอามาให้ช่างอัน
เอาไปเบิ่ง
แม่ออกวิเคราะห์เด้อ
อ่า ยกให้แม่เพิ่นเบิ่ง
อันนั้นมาแต่ไส
อืม
มาด้วยกันนี่ดิ
จักส่งจะบุกมาตรงนี้นะพ่อใหญ่
มามามาตั้งนี่กันหนา
นี่
เออ
ใกล้ๆนะ
เออ
ปากกามาพร้อม
อ่าพี่น้อง
เอา
เอ้า
เนาะ
ปากกาให้เพิ่นเขียนแล้วเนี่ย
พ่อสบายดีอยู่เนาะ
ครับสบายดี
ไม่ใช่เขียนเราไปเขียนเรา
โอ้สุขภาพก็แข็งแรงอยู่บ่
ผมอยู่ดีมีแห้ง
อืม
เข้าใจแล้วซ้ำนั้นล่ะ
เออ
โอ
คัน้เพิ่นให้ซ้ำนั้นก็แม่นแล้ว
พี่น้องเนาะ เราจะพาไปเบิ่งว่า
หมูเจ้ามาวิจัยข่อยนำเด้อข่อย
กันเคยอยู่ร่วมกันเนาะ
เพิ่นให้ตัวใด
ฮักแพงกันอยู่นี่ละ
มาวิจัยต่อเจ้า
เนาะพี่น้องเนาะ โอ้
เนี่ย
อ๋อ
ย่านโลกองล่ม
อืม
เอามาเพื่อหยังเมื่อคืนที่ฝนตกอยู่บ้าน
บ่นี่เบิด
นี่
คำ
อืม
ไปเดี๋ยวนี้ไปในป่าเมื่อกี้นี่ก็ไปไปดูที่จะไปเอาเลข
อืม
อืม
แม่ย่าแนม
อืม
ไปเบิ่งแม่ย่าแนมอยู่โอ้
อ่า ฮะ
เป็นแต่ลำบากแค่เข้าไป
ตัวนี้มันตัวหยังมันนั่นน่ะ
จะได้หารถอี
อืม
อืมไฟ
ตุกแล้ว ถ้าเขาไปได้ พ่อเคยได้ยินบอกย่าแนม
อ่า คันแม่นน่ะแอดมินเห็นแอดมินจะเห็นหนึ่งหนึ่งสองนะแม่เด้อ
หนึ่งหนึ่งสองสิจ้า
อ่า ตามที่เบิ่งมือปูเพิ่นเบิ่ง
อืมแม่นอยู่
มือ
อืมอันนี้
อ่า
เนาะ แม่นบ่
ครับ
อันนี้เลขหนึ่งยายดิน
ที่
เลขหนึ่งไผหนึ่งมันบอก
เพราะว่า จะดูเวลาอ่าปูเพิ่นเขียนให้เนาะ
อืมเอา
ตัวผู้เขียนให้
ไป
อืม
เพราะเป็นภาษาไทย เลขไทยก็
อืม
หนึ่งหนึ่งสองบ่จ้า
ข้างหลังบ่มีเลขอาราบิก
ครับผมตามที่เห็น
มันให้ดังเดียว
เออหนึ่ง
นึกว่าสิ
บ่
ศูนย์สอง
วิเคราะห์ว่าจังได
ต้องต้องถามพ่อเธอเราเคยเห็น แต่ว่าบ่แม่นดูถูก เลขมันถูกเลยล่ะถ้ามาเอานี่
ฮะ
เห็นบอกเที่ยวนั้นเนาะ
อืม
ฮะ
หนึ่งเหรอ
มีแต่ผู้นี่แหละไปแปลสภาพใหม่
ตัวใดเห็นใจสี
งวดหนึ่ง
แม่นบอกพอใช้ว่าเนาะ
งวดหนึ่งเก้านะมันออกเก้าหนึ่งเก้าเลยนะ
เอาเอาเขียนให้แม่แน่สันแม่เขียนถือ
ตัวเดียวกันนั่นแหละแม่
นั้นตีถูกเหรอดันไปเอาอย่าง
อ
เพราะว่าหนึ่งมันื
อื่นนะ
ม
เป็นหนึ่งอยู่แล้ว
เนาะ
ตะวันเพิ่นก็บอกว่าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งก็บอกชัดเจนอยู่แล้ว เพิ่นบอกความเรื่องว่านั้น
เอาแม่ก็อยู่ตัวเนาะ
จ้าจ้าอยู่อยู่
เออ ไม่ใหญ่วันนี้บอกว่าว่าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้า
ได้ยิ
เออมันก็ออกเก้าหนึ่งเก้าน้องวันนั้นเนาะ
อืม อืม
ไปซื้ออีหยังเขาอันหมดเหรอ
อ
ฮะ
ไปืซื้อเขาอันเหรอ
ม ห่วย
เอา
มาใส่กระถามปูได้ไหมให้เพิ่นบอกได้ไปยังไงฮะ
โอ้ทำไมล่ะ
มาดูดิ
แต่พ่อใหญ่มา
พากันวิเคราะห์อยู่นี่
ก็เอาให้ดูเลยเนาะ
อืม
ไป
ตัด
เอาเอาครับผม หาปูเพิ่นบอกเป็นตัว
อืม
มันอันนี้กำลังเถียงกันอยู่นี่
อืมแม่น
อืม
เงินนั่นเลข
อัน
อ่า
ไทยเนาะ
นี้ผู้ใดมาเขียนตรงนี้อีกแล้วนี่
เด้อ อันนี้เป็นวันที่ครับ ผมเขียนเพิ่ง
โอ้วันที่บอก
วันที่ครับ
โอ้วันที่
อ่ามืออ่าเพิ่นจะหมุนครับ มือเพิ่นจะให้ออก
หมุน
ปูมา แจ้งลูกหลานเด้อ
เอาใหม่เลย ตัวทำ ตัวทำ
ตัวถ้
สมัยเก่าตัวทำ
อืม ตัวทำ
ตัวทำ
ำอืม
แต่เราไปเขียนแปลเป็นเลขอาราบิกเราบ่ได้เราต้องเขียนเป็นตัวทำคือเก่า
อืมแม่นเพิ่นเพิ่น
อืม
อืม
สมัยเก่า
แม่นว่า
เลขสมัย
อ
ใจ
เก่า
ื
นี่
ม
พระเจ้าเอิ้น
สมัยเก่า
มันจะมีร่นเนี่ย
อืม
เลขสมัยเก่า
เป็นอย่างนี้หมด
สม สมัยมันเพิ่นเพิ่นป้องแล้วเนาะเพิ่นเรียนหนังสือเก่ง
บอกว่ารุ่นปูไซ
กันพ่ออยู่เฮียนใครอยู่
อืม
อืม
พ่ออยู่เฮียนเราแปลได้
ตัวดีสิ
ผมบ่ได้เรียนเอานำเรา <laughs> พ่ออยู่เฮียน
มองมาเบิ่งจักเทื่อนี่ของตำมานี่นี่
อ่าเพิ่งเคยมา หืม ไหนปู
ให้พ่อใหญ่รถแปลให้ฟังรถ
อืม
ผู้เรียน
มันเป็นเลขหนึ่ง มี <laughs> เป็นเลขหนึ่งแหละอยู่ไทย เพิ่นเขียนให้นี่ หัวมันออกหนึ่งเก้ามันเขียนให้เก้าหนึ่งเนาะ
อืม
มันออกหนึ่งเก้า วันนี้เพิ่นเขียนให้หนึ่งอยู่ไทยมันน่ะต้อง
ดอกเก้าเก้าหนึ่งเก้าดอกมัน
มันเพิ่นนี่เขียนเขียนหนึ่งก้อนนี่
ตัวไหนปู
เออ
เก้าเก้าสอง
โอ
น่ะเห็นว่า
้
โนว่าไป
ก็คือตะกี้แหละเห็นว่ามัน
อ๋
เขียนไหมนะแม่
เขียน
อ อ้าว
เห็นป่ะ
ปูแปลให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มันเป็นหนังสือเก่าก็ยังว่า
อ่าเพราะว่าเป็นอักขระโบราณ
เลขเก่า
อืมจำเอาไหม
จักดอกว่าจักปลาตักหอมเนาะ
หึ โอ้ปูแปลให้แล้วพี่น้อง ห่วย อ
โอ้ย
ื
ถ้าถ้าจะเขียนเป็นอาราบิกเราบอกให้ไปเขียนไว้คนละหน้ากันเลยอย่ามารวมกัน้ตรงนี้
ม โอ โอ้ครับผม
อืม
อืม
เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเอมินจะแปลให้ อืม
โอ้ย
ถ้าแปลก็เขียนเป็นอีกแผ่นหนึ่ง
อืม
จำได้ป่ะเนี่ย
จำได้ครับจำได้
อืม
นะ
ว่าจะไปน้ำหาเด่นน้ำพญายไปประจักเดียว